เชียงรายหลายพื้นที่น้ำที่หลากท่วมตอนนี้เริ่มลดลงละคราวนี้ก็จะเป็นขี้ดินขี้โคลนแล้วนะคุณขวัญคุณผู้ชมจำลองเหตุการณ์ให้ดูนะฮะเชื่อไหมบางจุดเนี่ยนะดินโคลนเนี่ยสูงกว่ารถคันนั้นนะฮะ
ใช่ อื้อฮือท่วมเลยอะ
คือสูงไปเกือบถึงเพดานบ้านนะ
ค่ะ
คือดินโคลนที่มันพัดมาเนี่ยนะฮะแล้วบางจุดวันนี้ปรากฏว่าไปเจอว่ามีโลงเย็นลอยมาติดแล้วก็เจอศพเพิ่มอีกต่างหาก
อืม โอ๊ย
เป็นเรื่องน่าเศร้ามากนะครับเอาไปดูกันหน่อยครับความเดือดร้อนของชาวบ้านล่าสุดหลังน้ำลดฮะ
ค่ะ
อ่ะลงมาครับ ลงทางนี้เลย
อ๋อมีแน่นแล้วอ๋อโอเคขอบคุณค่ะกลัวมันไม่แน่น
มา
เนาะ
มาได้มาได้ ลงหัว ลงหัวลงหัว เออ ได้ครับได้ได้อยู่
ได้อ๋อเออแน่นแล้ว
แน่นอยู่แน่นอยู่
ก็กลัวลง
โอ้โฮ คุณคิงขา คือถ้าไม่ได้บอกว่านี่คือดินโคลน เข้าใจว่าเป็นภูเขาเลยสูงท่วมขนาดนี้
สูงมากนู่นฮะ
โอ้
เกือบถึงนู่นน่ะเพดานน่ะต้องค่อยๆคลานต่ำลงมานะครับ
อุ๊ย ค่ะ
ผู้ใช้ TikTok คนนี้ฮะโพสต์คลิปเอาไว้ขณะที่สมาคมตอบโต้ภัยพิบัติแห่งประเทศไทยไปช่วยเหลือพาชาวบ้านลงมาจากชั้นสองเนื่องจากว่าเจ้าของบ้านเขาไม่กล้าลงครับโคลนมันเต็มชั้นหนึ่งเลยอ่ะกลัวจะจมโคลนเกิดเหยียบไปแล้วหลุดพรุบลงไปฮะ
อืม
กู้ภัยก็เลยต้องเข้าไปช่วยรับแล้วก็พาออกมาอย่างปลอดภัยคุณแซคณัฐวินนักข่าวของเราไปสำรวจฮะที่ถ้ำผาจมอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายจุดนี้เป็นจุดแรกที่รับน้ำป่าก่อนจะไปถึงด่านแม่สายดังนั้นที่หลากไหลมาจากเพื่อนบ้านมาเจอตรงจุดนี้ก่อนด้วยฮะตอนที่น้ำมาท่วมสูงถึงชั้นสองของบ้านพอน้ำลดโคลนก็เกือบเต็มชั้นหนึ่งครับเจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าเคลียร์ทีละจุดทีนี้พอเข้าไปถึงแล้วเนี่ยก็เห็นภาพว่าชาวบ้านเขาต้องเร่งช่วยเหลือกันเองก่อนเพราะเดี๋ยวดินโคลนมันแห้ง
ใช่ๆ
มันจะยิ่งยากลำบากกว่านี้ครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณทางด้านชุมชนถ้ำผาจมนะครับซึ่งอยู่บริเวณต้นน้ำนะครับของลำน้ำแม่สายก่อนที่จะเข้าสู่บริเวณตลาดของแม่สายตรงนี้ทุกคนครับเจ้าที่เนี่ยกำลังเอาทรายออกนะครับซึ่งทรายเนี่ยมีระดับสูงเนี่ยประมาณเกือบสามเมตรอะทุกคนครับก่อนที่เราจะมาเนี่ยคือทรายสูงท่วมหัวเยอะมากเลยนะครับแล้วเป็นกองทรายขนาดใหญ่มหึมาแบบนี้คือถ้าเดินขึ้นไปเนี่ยทุกคนครับเนี่ยฮะโอ้โหทุกคนคือสูงมากจริงๆนะครับแล้วก็บริเวณชั้นหนึ่งเนี่ยคือมิดเลยนะฮะเต็มไปด้วยทรายทั้งหมดนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยซากนะครับพวกกิ่งไม้พวกเศษไม้ต่างๆนะครับกระจัดกระจายมาถัดมาตรงนี้คุณผู้ชมครับขยับเข้ามาข้างในจะเห็นว่าก็ยังคงมีปริมาณทรายอยู่เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เต็มไปด้วยกิ่งไม้นะครับซึ่งจุดนี้เนี่ยนี่ทุกคนครับโอ้โหนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็แบบยับเยินจริงๆนะครับทั้งสังกะสีนะครับก็เต็มไปด้วยทรายนะฮะกิ่งไม้ที่มันถูกซัดลงมาเนี่ยเยอะจริงๆนะครับแล้วก็บ้านเรือนของประชาชนตรงนี้คือได้รับปัญหาผลกระทบทั้งหมดตรงนี้เนี่ยมีแต่ทรายเต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งทรายที่มันถูกพัดมากับกระแสน้ำของลำน้ำสายคือสูงระดับถึงขนาดที่ยืนเทียบเท่ากันกับระเบียงบ้านชั้นสองได้เลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ยังไม่รู้ว่าจะเอาทรายออกยังไงเหมือนกันซึ่งมีทางด้านคนที่อยู่พื้นที่ตรงนี้นะครับเขาก็กลับมาเข้าบ้านของตัวเองด้วยเหมือนกันนะฮะ
โอ้โฮ
แซกเดินสำรวจแทบทุกหลังเลยฮะเสียหายหนักมาก
อืมค่ะ
เราอยู่ที่บริเวณทางด้านชุมชนถ้ำผาจมนะครับซึ่งอยู่
คือดินทรายดินโคลนเนี่ยมันสูงท่วมหัวชูแขนแล้ว
บริเวณต้นน้ำนะครับของลำน้ำแม่
ก็ยังมีดินมีทรายสูงขึ้นไปอีกฮะ
จะเข้าสู่บริเวณตลาดของแม่สาย
รถแบ็คโฮเล็กสองคันก็ถูกน้ำซัดฮะทรายฝังกลบไปครึ่งคัน
ตรงนี้ทุกคนครับเจ้าที่ ทรายออกนะครับทรายเนี่ยมี
จากการเดินสำรวจตรวจสอบดูนะฮะ
ระสูงเนี่ยประมาณเกือบสองเมตรอะทุกคน
แล้วชาวบ้านเนี่ยก็บอกว่าที่ผ่านมาครับน้ำท่วมสูงแต่ไม่เคยหนักเท่านี้มาก่อนเลยอ่ะ ไม่รู้จะเอาทรายออกไปยังไงเพราะว่ามันเยอะเหลือเกินข้าวของก็เสียหายหมดบางคนนะสต็อกของเอาไว้ขายฮะขนาดขนไปไว้ที่ห้องเช่าอยู่บนดอยสูงแล้วก็ยังไม่รอดเลยครับ
คิดไม่ออกค่ะเมื่อกี้เข้าไปในบ้านมันก็แค่ในบ้านนะคะต้องเข้าเข้าทางประตูไม่ได้ต้องใช้ชะแลงงัดก็ประมาณนี้ค่ะใช่ค่ะ ก็คือแบบไม่เหลืออะไรเลยค่ะของขายที่พี่ตุนมาไว้สต็อก เช่าห้องเช่าไว้ข้างบนนะคะที่บ้านเขาสูงกว่าเราก็ไม่รอดไปหมดเลยแพมเพิร์สเด็กสองร้อยกว่าลังนมผงไปหมดค่ะไม่เหลือ
อืม
หลังจากนั้นนะครับแซกเดินสำรวจเข้าไปภายในชุมชนก็ไปเจอบ้านอีกหลายหลังฮะ คือแทบจะจมอยู่ใต้โคลนอ่ะ บางคนต้องใช้จอบเร่งโกยทรายออกฮะแต่ก็ได้แค่เล็กน้อยครับไม่รู้ว่าจะทำหมดเมื่อไหร่จะทันเวลาไหมเพราะว่าทรายโคลนต่างๆมันสูงมากเมตรสองเมตรนะครับ และเอาออกไปจากตรงนี้แล้วเอาไปไว้ตรงไหน
ค่ะ
คุณดูนะตอนที่มันยังเป็นดินเลนเนี่ยมันก็อาจจะง่ายหน่อยแต่พอมันเริ่มแข็งปั๊บเมื่อกี้เห็นภาพไหมต้องใช้จอบขุดต้องออกแรงคือแรงมันต้องใช้เยอะกว่าเดิมครับ
อืม
ยายจามเล่าทั้งน้ำตาบอกว่าตอนนี้ คือ ทางเข้าบ้านทรายสูงกว่าสองเมตรปิดทับเอาไว้ยังเข้าบ้านไม่ได้เลยร้องไห้ฮะ วันที่น้ำหลากยายเก็บของไม่ทัน
ก็ตายตรงนี้ไปอะลุงข้างล่างก็เป็น
เออ
ตาก็ป่วยยกอะไรก็ไม่ได้
อืม
เอาตัวให้รอดก่อนชีวิตสำคัญที่สุดมีเพียงเงินสดติดตัวเล็กน้อยกับเสื้อผ้าที่ใส่ครับ
มีสอง
อันนี้คือทางเข้าบ้านใช่ไหมคุณยาย
ก็ตายตรงนี้ไปอะลุงข้างล่างก็เป็นแต่น้ำหมดอะลูก ยายเข้าไม่ได้เลยเสื้อผ้าก็เปียกหมดเลย มีสอง ตาก็ไม่สบายแล้วก็เอาตาออกก่อนอ่ะยายก็เอาอะไรก็ไม่ได้เลยอ่ะ ไหลน้ำไปหมดเลย หนักหนักสุดเลย
ส่วนที่ตลาดสายลมจอยนะครับด้านข้างด่านตรวจคนเข้าเมืองแม่สายเนี่ยถัดมาจากถ้ำผาจมที่แซกไปสำรวจประมาณสักแปดร้อยเมตรจุดนี้จะเป็นนักข่าวอีกคนหนึ่งคือไกด์ธนกรฮะ
ค่ะ
สาหัสไม่แพ้กันเลยนี่นี่
อืม
ป้ายนี้ฮะที่คุ้นตาหลายคนน่าจะเคยไปเดินตลาดนี้นะเป็นโซนเศรษฐกิจด้วยไงฮะข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่จะขายเสียหายหมดเจ้าของร้านเปิดร้านให้ทีมข่าวเราดูฮะ พอเปิดดูปั๊บมีแต่โคลนขี้เลนดินทรายเต็มไปหมดฮะ
อืม
ดู ท่านผู้ชม นี่ความเสียหายไม่ขนาดนี้เนี่ยดินเนี่ย ผมเข้าไปยืนเนี่ยดูดิท่านผู้ชม มันจะติดเพดานอยู่แล้วอะ แล้วดูความเสียหายแกจะโกยดินนะดูเป็นอุปกรณ์พวก เนี่ยพัดลมเนี่ยเต็มไปด้วยดินโคลนเนี่ยเราเขาเขาจะอยู่ต่อกันยังไงชาวบ้านมูลค่าความเสียหายตรงนี้ ประเมินกันยังไม่ได้นะครับความเสียหายทั้งภาคธุรกิจเอกชนหรือทางภาครัฐเองดินที่มากับน้ำเนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นดินร่วนอย่างนี้เลยนะ มันเป็นดินที่ผสมมากับ น้ำทางภูเขาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับเนี่ยครับท่านผู้ชม นี่พอมันแห้งมันเป็นดินแล้วเวลาจะเอาออกเนี่ย ตักกันยังไงท่านผู้ชมดู ดูดูท่านผู้ชมครับ
โอ้โฮ
นี่ฮะจากการสำรวจนะ
อืม
ระหว่างเดินสำรวจปรากฏว่าอุ้ยขนลุกเลย
ยังไงคะ
ไปเจอโลงเย็นลอยมาติดบริเวณหน้าตลาดฮะ
ยืนเนี่ยดูดิท่านผู้ชม
ไหนคะ
เจ้าหน้าที่เขาต้องใช้รถแบ็คโฮขุด
อ๋อ
นี่โลงเย็นที่มาติดอยู่หน้าตลาดแล้วไปเจอร่างคนตายก็ต้องเร่งเก็บกู้และให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยตรวจสอบต่อไปครับ
แผ่นถนนหนา สองนิ้วสี่นิ้วเนี่ย
อื้อฮือ
ติดคาแบบนี้
โอ้
คือลักษณะของตลาดสายลมจอยสองฝั่งจะเป็นพวกโกดังเป็นร้านค้าเอาไว้เก็บข้าวเก็บของอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อาหารเสื้อผ้า พ่อค้าแม่ค้าบอกว่าวันแรกระดับน้ำขึ้นสูงสุดประมาณห้าเมตรห้าเมตรนี่
อื้อฮือ ยิ่งกว่าท่วมหัวขึ้นไปอีกอะค่ะ
สูงประมาณตึกเกือบสอง
เนี่ยท่านผู้ชม
ต้องปีนไปอยู่บนหลังคาเพื่อเอาตัวรอดครับความแรงของน้ำซัดแผ่นถนนคอนกรีตขึ้นมาเกยกับเสาอะภาพที่ชาวบ้านเกิดมาทั้งชีวิตแทบไม่เคยเห็นเจอในครั้งนี้ฮะ
ดู ท่านผู้ชม เนี่ยแผ่นถนนหนาสองนิ้วสี่นิ้วเนี่ย ผมขยับไม่ได้อ่ะดูดิ ผมขยับไม่ได้อ่ะน้ำเอาขึ้นมาได้อ่ะ ท่านผู้ชมต้องคิดดูโอ้โหขยับไม่ได้เลย อันตรายคิดดูตอนน้ำมันมามันมาขนาดไหนทำไมประตูประตูบ้านเขาพังกันหมด
อื้อฮือ
นายสิริมงคลเป็นผู้ประกอบการตลาดสายลมจอยบอกว่าคือทุกคนไม่มีใครคิดฮะว่าน้ำเขาจะมามากมาเร็วแรงขนาดนี้เสียหายขนาดนี้ร้านพี่เขาขายพวกลำโพงเครื่องไฟเวทีมา ยี่สิบสามสิบ กว่าปีแล้วครับ ไม่เคยเจอหนักแบบนี้มาก่อนในชีวิต
อืม
เฉพาะร้านพี่เขาเนี่ยตีความเสียหายตัวเลขประมาณล้านหนึ่งถ้ารวมๆทั้งตลาดสายลมจอยกลมๆนะฮะน่าจะประมาณร้อยล้านบาทครับ
หมดตัวกันแล้ว
วันแรกไหลเลยตัวผมเองยังไหลเลย
มันหมด
กอดคอกันร้องไห้เลยกับเพื่อนบ้านอันนี้พูดจริงๆนะครับไม่โกหกเลย
มันหมดตัว
แม้แต่ตะกี้เจอเพื่อนบ้านแกก็น้ำตาคลอเบ้าเลยบอกว่าไม่รู้จะสู้ต่อหรือจะถอย ตัวผมเองก็เช่นกัน เพื่อนๆว่าจะเอาต่อถ้าทำนะถ้าเราลงต่อ อนาคตก็มาอีกไม่หยุด
ช่วย
อยากให้มาเอาทรายออกนะครับชาวบ้านสะท้อนมาหลายคนนะครับ
คือไม่มีใครเข้ามาตรงนี้เลย
ไม่ตอนนี้ยังไม่มีทางหน่วยงานมาเลยครับเพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่สีแดงอยู่และน้ำใช่ครับ
เป็นสีแดงเลยตรงนี้คือจุด ที่สุด
คือต้นทางเลย
ในระหว่างที่ไกด์สำรวจบริเวณตลาดสายลมจอยครับชาวบ้านก็มาบอกว่าเฮ้ยคุณนู่นไปดูชุมชนนั้นสิถ้ำผาจมอ่ะจุดนั้นอ่ะซึ่งเป็นจุดเดียวกับที่แซกไปสำรวจที่เราเห็นภาพไปก่อนหน้านั้น
อ่ะ ใช่ก็เมื่อสักครู่ที่คุณคิงอ่านไงอืม
ไกด์เลยขอย้อนไปดูอีกรอบหนึ่ง
เหรอคะ
สภาพสาหัสสากรรจ์มากครับคือเศษซากของต้นไม้มันลอยมาปิดขวางเส้นทางตามถนนหนทางต่างๆบางจุดก็จะเป็นแบบนี้อยู่นะฮะ ผู้ใหญ่บ้านบอกเลยว่าเนื่องจากจุดนี้เป็นพื้นที่สีแดงคือรับน้ำจุดแรกยังไม่มีหน่วยงานหรือกู้ภัยเข้ามาประสานไปแล้วแต่ก็ไร้วี่แวว
ผู้ชมครับ
ชาวบ้านต้องช่วยกันเอง สภาพภายในหมู่บ้านแทบไม่ต่างจากหนังเคยเคยดูหนังซอมบี้ไหมฮะ
โอ้ย
ซอมบี้อาละวาดผีดิบอาละวาดจนมันร้างเกือบทั้งเมืองแล้วชาวบ้านนั่งจ่องนั่งเศร้าแบบนี้ฮะ
อืม
เหมือนกลายเป็นเมืองร้างเลยอ่ะอยากให้หน่วยงานภาครัฐระดมกำลังเข้ามาช่วยเอาทรายออกคุณขวัญคุณผู้ชมเอาทรายออกสำคัญมากนะ
อืม
อย่างที่บอกอย่าปล่อยให้มันแห้งไม่งั้นยิ่งยากทีนี้ถ้าเอาออกจากบ้านแล้วอ่ะแต่ถนนน่ะมันยังมีทรายมีโคลนมีเลนอยู่
อืม
เอาไปไหนออกจากบ้านมันก็ไปถมที่ถนนแล้วมันก็ไหลกลับเข้ามาอีกต้องเคลียร์ส่วนกลางออกไปก่อนจะได้เอาจากในออกมาข้างนอกได้อีกนี่คือสถานการณ์ล่าสุดฮะ